นี่เลยซีจดเอาเด้อ ตัวน้อยก็เห็นชัดอยู่ดอก หุ้นจีนเช้า VIP บวกจีนเช้าเนาะ วิ่งตัวเดียวกันละ เซ็ตเลยมันนี่ เลข ตัวเดียวกัน เลขมันออกมาใกล้เคียงกันไล่ได้ตัวเดียวกัน ทีนี้เนี่ยแต่เลข3ตัวละ ใกล้เคียงกันเบิดอยู่ดอก แคปหน้าจอเด้อ FC หึงหน่อยไปไหนก็บ่ได้เสียซาอุนี่ รอให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ยังว่า แคปหน้าจอเด้อ หุ้นจีนเช้า VIP บวกจีนเช้าเนาะ วิ่ง03บนล่าง ถือว่า FC สิรูด0กับ3นั่นละ รูดใส่รูดล่างก็รูดบน เทียบฟันนี่ก็เซียนซาอุนาก็ มันก็มันหนีไกลกันตอนนี้ที่มันอยู่ ฟัน3ไป เพราะว่าเลข2ตัวมัน มาซ้ำกันเนี่ย เลข0กับ3นี่ แต่มันก็เกิดขึ้นได้ดอก FC มันตั้งแต่มันต่อมากินที่เฮานั่นละ คันมาต่อมากินในเซ็ตประกองดองเลยเนี่ย เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยเนี่ย